คือ วี เอ็น แอล เนี่ยเป็น เป็นการแข่งขันที่ที่เราต้อง ต้องดูเลยว่าถ้าเราจะชนะทีมไหนแพ้ทีมไหนอะไรพวกนี้เพราะว่ามีผลทุกทุกทุกคะแนนทุกแมตช์นะครับว่าถ้าเรายิ่งชนะคนที่มี ranking น้อยกว่าเราแล้วเราไปแพ้เนี่ย คะแนนเราจะลดไปเยอะแต่เมื่อใดปั๊บเราชนะทีมที่มี ranking มากกว่าเราเราก็จะมี คะแนนมากขึ้นด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เราต้องต้องพยายามทำคะแนนตรงนี้ให้ได้ ranking ต่อไปเนี่ยสำคัญเพราะว่าตอนนี้ ในการแข่งขันเนี่ยเขาเอา ranking เข้ามาจับนะเกือบเกือบทุกรายการเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือ ranking ที่ที่เราต้องไปแข่งขัน วี เอ็น แอล ถึงแม้ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่ได้ไปโอลิมปิกก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ranking เราต้องพยายามรักษาเอาไว้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีผลคะแนนตรงนี้ที่เราจะไปคัดเลือกที่เราจะไปแข่งขันรายการต่างๆทำให้เรามีคะแนน เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้า ranking เราไม่ดีเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสไปแข่งขันรายการนานาชาติเลยอันนี้สิ่งที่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 เราต้องต้องทำให้ได้ในเรื่องของคะแนน ranking แล้วก็แต่ละแมตช์อันนี้สำคัญนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปโอลิมปิกก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ ranking เราอยู่ใน พยายามทำให้ได้หนึ่งในสิบที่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 ทุกคนตั้งไว้เพื่อจะไปโอลิมปิกแต่ถ้าไม่ได้แต่อย่างน้อยก็อยู่ในในเกณฑ์ที่เขากำหนดที่จะไปแข่งขันรายการนานาชาติต่างๆอันนี้อันนี้สำคัญมากครับผม